หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
นักเรียนมาดูเรื่องคำบุพบทกันนะครับ คำบุพบทคือคำที่ปรากฏหน้าคำนามหรือคำสรรพนามเพื่อบอกความสัมพันธ์ระหว่างคำนั้นกับคำอื่นในประโยคเดียวกัน คำบุพบทใช้บอกความหมายดังต่อไปนี้ หนึ่ง คำบุพบทบอกเวลา เช่นคำว่า ณ จน ตั้งแต่ เมื่อ ตลอด กระทั่ง สอง คำบุพบทบอกตำแหน่ง ที่ตั้ง สถานที่ เช่นคำว่า ณ บน ใน นอก ริม ข้าง ที่ เหนือ ใต้ สาม คำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ ได้แก่คำว่า แห่ง ของ ใน สี่ คำบุพบทบอกผู้รับผล ได้แก่คำว่า แด่ แก่ ห้า คำบุพบทบอกความมุ่งหมาย ได้แก่คำว่า เพื่อ สำหรับ หก คำบุพบทบอกความเกี่ยวข้อง ได้แก่คำว่า กับ ด้วย โดย ต่อ เจ็ด คำบุพบทบอกสาเหตุ ได้แก่คำว่า เพราะ ข้อสังเกต คำบุพบทบางคำอาจแสดงความสัมพันธ์ได้หลายแบบ เมื่ออยู่ในประโยคต่างกัน จึงต้องพิจารณาใจความในประโยค เช่น ประโยค เขาทำงานตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น เป็นคำบุพบทบอกเวลา ประโยค เขาเดินตั้งแต่บ้านจนถึงโรงเรียน เป็นคำบุพบทบอกตำแหน่ง ที่ตั้ง สถานที่ นักเรียนมาดูชนิดของคำบุพบทและตัวอย่างคำบุพบทกันนะครับ ชนิดของคำบุพบท คำบุพบทบอกเวลา เช่นคำว่า ตอน เมื่อ ถึง ตั้งแต่ จนถึง จนกระทั่ง ชนิดของคำบุพบท คำบุพบทบอกตำแหน่ง ที่ตั้ง สถานที่ เช่นคำว่า ตรง จาก ถึง สู่ ตาม ใกล้ หน้า บน ใต้ ชนิดของคำบุพบท คำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ เช่นคำว่า แห่ง ของ ใน ชนิดของคำบุพบท คำบุพบทบอกผู้รับผล เช่นคำว่า แด่ แก่ ชนิดของคำบุพบท คำบุพบทบอกความมุ่งหมาย เช่นคำว่า เพื่อ สำหรับ ชนิดของคำบุพบท คำบุพบทบอกความเกี่ยวข้อง เช่นคำว่า ด้วย โดย ต่อ ระหว่าง กับ ชนิดของคำบุพบท คำบุพบทบอกสาเหตุ เช่นคำว่า เพราะ